เราจะจับที่บริเวณหมอนรองกระดูก ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือกระดูกสันหลัง เพื่อจะให้หมอนมันกลับเข้าที่ได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ผลของการทำพวกนี้เราจะออกแรงให้เยอะขึ้นนะหายใจเข้า หายใจออกผ่อน ในลักษณะนี้ในคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่าปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างนะครับ อย่างผมที่เป็นเนาะก็มีอาการปวดและร้าวลงขาตลอดเลย แล้วก็เวลาเรารักษาเนี่ยช่วงแรกๆมันจะเป็นช่วงที่หมอนรองกระดูกอักเสบแล้ว มันทำให้อาการปวดมันแย่ลงมาก แค่เราพลิกตะแคงตัวแค่เราออกกำลังกายก็ทำยากมาก การรักษาในช่วงแรกคือการให้ยา แต่พอผ่านระยะหนึ่งไปเนี่ย เราก็จะต้องมาทำกายภาพบำบัดทีนี้เทคนิคการทำกายภาพบำบัดมีหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการใช้เครื่องมือ ในช่วงแรกๆก็จะใช้เครื่องมือในการช่วยลดอาการปวด แต่อีกเทคนิคนึงที่อยากให้เรารู้จักกันก็คือเทคนิคการจัดกระดูก คือมันมีคนถามอะว่า จัดกระดูกทำไมจัดเพื่ออะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูนะ อันนี้ ยกตัวอย่างพี่อุ้มเนาะ ผม จะทำให้ดูนะว่าทำไมเราถึงต้องจัดกระดูกสันหลัง ตัดมาที่คนไข้ก่อนนะ การรักษาการจัดกระดูกเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่ในช่วง acute เลยช่วงแรกๆเลย แต่เราจะต้องทำเบา การจะไปทำแรงๆบิดไม่ได้ ทีนี้ถ้าเผื่ออาการเริ่มดีขึ้นอาการอักเสบเริ่มลดลงแล้ว เราจะมาดูเรื่องของฟังก์ชันของหลัง การจัดกระดูกจะทำให้หมอนรองกระดูกเข้าที่ได้ ฟังก์ชันของหลังจะเคลื่อนมากขึ้นได้ เช่นจำได้ไหมที่ผมเดี๋ยวพี่อุ้มลองดันพื้นและแอนหลังให้ดูสิ ดูนะครับลองดันพื้นและแอนหลัง ถ้าเผื่อช่วงที่เราปวดมากๆ การดันพื้นแบบนี้มันทำไม่ได้เลย แล้วมันไปได้ไม่สุด ดังนั้นถ้าเราไปขยับตรงนั้นช่วยให้ฟังก์ชันของหลังตรงนี้มันดีขึ้น มันจะทำให้เขาทำได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มันก็เลยเป็น คำตอบที่ว่าอ๋อเราจัดกระดูกเพื่อจะทำให้ฟังก์ชันมันดีมากขึ้น แล้วก็ทำให้หมอนรองกระดูกเข้าที่ได้เร็วขึ้นเท่านั้นเอง โอเคนะ ทีนี้ผมทำยังไงบ้าง มาดูถ้าในกรณีที่ปวดใหม่ๆ เราก็จะเน้นที่ตรงหมอนรองกระดูกอย่างเดียวนะครับ หมอนรองกระดูกอย่างเดียว ตรงไหนล่ะ เราก็ต้องหาเลเวลที่เราเป็น เราตรวจร่างกายไปแล้ว เรารู้แล้วว่าที่ขาเราเนี่ยมีอาการชาร้าวไปที่เลเวลไหน ตำแหน่งไหนที่เป็นนะครับ ตำแหน่งของ แขน ขาข้างที่เป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวา ถ้าเป็นฝั่งซ้ายเราก็จะเน้นฝั่งซ้ายของเขา ถ้าเป็นฝั่งขวาเราจะดูฝั่งขวา ดูฟังก์ชันจะดูจากการตรวจร่างกาย จริงๆจะเริ่มตั้งแต่การก้ม การแอน การเงยนะครับ พวกนี้ทั้งหมดเลยอ่ะมาดูทีนี้ ดูที่หลังเนาะ เราจะจับที่บริเวณหมอนรองกระดูก ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือกระดูกสันหลัง ส่วนล่างนะครับ เราจะใช้มือเรานี่แหละ วางลงไป แล้วก็ใช้การขยับที่ข้อต่อกระดูกสันหลัง แล้วเราก็จะถามคนไข้ว่ามีอาการปวด ลงขาหรือเปล่า นี่คือในระยะแรกๆนะครับ มีใครเป็นไหม มีใครที่เป็นแบบนี้ไหม ได้ยินอยู่ไหมครับ ได้ยินเนาะ โอเค ผมตั้งเวลาไว้เพื่อออกกำลังกายนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายละนะครับ และการทำแบบนี้เราเรียกว่า passive therapy คือการทำให้คนไข้ ถ้าเราทำให้คนไข้อาการก็จะดีขึ้น แต่ถามว่าคนไข้ควรจะต้องทำเองไหมถ้าทำร่วมกันด้วยได้จะเยี่ยมเลยนะครับเราจะทำไปพร้อมๆกันผมจะจับไปที่บนเลเวลของกระดูกสันหลังแต่ละเลเวลอันนี้คือ การขยับตรวจหาข้อต่อที่มีปัญหาการติด การกดเห็นไหมฮะเวลาเรากดเนี่ย แรงกดจะลงไปที่กระดูกสันหลังแรงกดจะลงไปที่กระดูกสันหลังแล้วกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะสะท้อนแรงออกมา เราจะเห็นถึงการเคลื่อนไหวของข้อต่อของกระดูกสันหลังถ้าหมอนรองกระดูกสันหลังตรงไหนที่มันเคลื่อนมันยุบ มันจะสามารถขยับได้ด้วยนะครับแต่ถ้ามันแข็งมันติดมันก็จะไปไม่ได้นี่คือการจัดกระดูกสันหลังของกายภาพบำบัด โอเคไหม ประมาณนี้เนาะนะครับผมจะไล่เลเวลให้ดูนะอันนี้ขึ้นไปถึงเลเวล3แล้วนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมเป็นประมาณ L4 L5 L5 S1 นะครับ lower ล่างๆเลยเพราะว่าเส้นประสาทมันชัดนะครับแต่ว่าตัว กระดูกสันหลังเนี่ยยังดีนะอ่ะทีนี้มาดู เลเวล4เรารู้ได้ไงนี่คือเลเวล4ลงมาเป็น L5 นะครับกดฟึบ มีอาการอะไรไหมไม่มีเพราะพี่อุ้มไม่ได้ปวดนะเคสนี้ไม่ได้ปวดแต่ว่าทำให้ดู ดังนั้นนี่คือระยะแรกๆของอาการปวด การรักษาของคนไข้ที่มีอาการปวดหลังในระยะแรกเราจะทำแค่นี้แหละนะครับเราจะไม่ทำแรงมากแล้วก็จะไปยืดเส้นประสาทเพื่อที่ให้อาการปวดมันลดลงแล้วฟังก์ชันของหลังมันดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเผื่ออาการคนไข้เริ่มดีขึ้นแล้วแรงในการกดอัดไปที่หมอนมันก็จะแรงขึ้น แรงขึ้นเพื่อจะให้หมอนมันกลับเข้าที่ได้เร็วขึ้นนะครับแต่ผลของการทำพวกนี้มันมักจะอยู่ไม่นาน มันมักจะอยู่ไม่นานอยู่ประมาณ2วันเหมือนกัน manual therapy ก็อยู่ประมาณ2วันนะครับถ้าอยากให้อยู่นานขึ้น คนไข้ต้องทำร่วมด้วยไปด้วยนะอยู่ที่บ้านก็ต้องออกกำลังกายเหมือนผมตั้งนาฬิกาปลุกเมื่อกี้แหละนะถ้าเผื่อเราไม่ออกกำลังกายเลยอะไรจะเกิดขึ้น ก็ไม่ได้นะครับทีนี้ซาคัมกระดูกก้นกบเนาะผมกดให้ดูบ่อยมากกระดูกก้นกบมี S1 นะครับ S2 นะแล้วก็ประมาณ S3 S4 นะเราจะกดช่วงบนก่อนดูซิว่า คนไข้รู้สึกยังไงถ้ากดแล้วตรงนี้ถ้ามันเกี่ยวพันกับตัว L5 S1 มันจะดีแต่ว่าถ้าเผื่อว่า เป็นคนที่หลังแบนหลังแบนนะ หลังแบนเป็นยังไงหลังแบนเป็นอย่างนี้นะครับเวลากดเนี่ยมันจะกลับเข้าที่ได้ดีแต่ถ้าคนที่หลังแอนมากๆมันก้มอย่างนี้เราไปกดข้างบนเนี่ยจะทำให้ปวดมากขึ้นก็ได้แต่ว่าแล้วแต่นะ ดูตรงซาคัมเนี่ยจะไม่เหมือนกับตรง เอวแต่ละเลเวลเท่าไหร่ โอเคไหมครับ กดตรงล่างนี่คือสาธิตให้ดูนะผมสาธิตให้ดูว่าเราทำกันยังไง อันนี้มีอาการไหม ชอบกดตรงไหนมากกว่าตัวบนหรือตัวล่างมากกว่า รู้สึกสบายมากกว่ากันตรงนี้ กับตรงนี้อันไหนดีกว่ากัน ตัวเมื่อกี้นะ แสดงว่า พี่อุ้มจะหลังแบนๆหน่อย โอเคเนาะ แล้วเราก็จะให้แรง เท่าที่แรงต้านเราไม่ได้แรงไม่ได้แบบไปยืนกดแรงขนาดนั้นน้ำหนักลงไปไม่ถึง3กิโลเลยนะครับใช้แรงน้ำหนักตัวกดลงตรงๆโอเคไหมอันนี้คือจัดกระดูกสันหลัง ในระยะแรก ส่วนนวดคลายกล้ามเนื้อเดี๋ยวมาสอนวันหลัง เนาะทีนี้ก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วที่เขาจัดกระดูกแล้วมันมีเสียงดังก็แก๊กแก๊กเนี่ยเขาจัดยังไงเขาจัดยังไงเอามาดูนะข้อต่อที่มันมีเสียงเกิดอยู่2จุดจุดหนึ่งคือ SI joint ข้อต่อก้นกบนะกับเชิงกราน ซึ่งไม่เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกนะ ข้อต่อก้นกบกับเชิงกรานจุดที่2คือลัมบ้า กระดูกสันหลังแต่ละข้อ facet joint ที่อยู่ตรงข้างมันเปิดออกมันปล่อยให้แก๊สออกมาพอแก๊สออกมาปุ๊บกล้ามเนื้อแถวนี้คลายรู้สึกสบาย แต่มันอยู่ได้แค่นั้นแหละครับอยู่ประมาณเหมือนกันวันสองวันสักพักก็กลับมาตึงใหม่เนาะดังนั้นเราจะทำทำไมเราทำเพื่อจะให้ข้อแถวนี้มันคลายแล้วอาการปวดมันลดลงได้ในกรณีนี้หรือในบางเทคนิคก็เพื่อจะให้การตรงไหนที่มันติดแข็งเนี่ยมันปลดล็อกถ้าพอมันปลดล็อกมันก็จะเบาขึ้นกล้ามเนื้อตรงนั้นจะคลายขึ้นมาดูวิธีการไหนพี่อุ้มลองนอนตะแคงกันหน้ามาพี่ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะนี่คือวิธีการจัดกระดูกเพราะหลายท่านถามว่าคืออะไรคือจริงๆเทคนิคจัดกระดูกมีหลายอย่างมากแต่ของกายภาพบำบัดผมแนะนำได้ประมาณนี้นะครับ วิธีการเนาะอันนี้คือพี่อุ้มเขาไม่ได้ปวดหลังนะครับแต่ถ้าคนที่ปวดหลังเนี่ยแนะนำว่าต้องไปกับผู้เชี่ยวชาญนะอย่าไปทำเองนะครับอันตรายโอเค แต่ถ้าใครไม่ปวดหลังอยากจะจัดกระดูกให้มันมีเสียงดังมันก็ไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำแล้วเรารู้สึกสบายได้แต่ทำบ่อยๆมันก็จะหลวมแต่วิธีการถ้าเราอยากทำเราก็ต้องออกกำลังกายให้มันแข็งแรงด้วย โอเคเนาะอ่ะดูนะครับทีนี้คนไข้เขาก็จะงอเข่าในลักษณะนี้ นะครับหลังก็จะประมาณนี้นะครับแขน วางธรรมดา ทีนี้เราจะล็อกที่เลเวลตำแหน่งที่เราต้องการก็คือตำแหน่งไหนล่ะเราอยากให้มันดังเราเลือกได้ต้องเลือกได้นะ ไม่ใช่แบบว่าจะดังทั้งหมดเราเลือกแค่บางจุดที่จำเป็นที่เราต้องการ งอเข่าขึ้นในลักษณะนี้ แล้วขาล่างให้คนไข้เหยียดขาตรง นะครับแล้วขานี้เกาะไว้ในลักษณะนี้มือวางแบบนี้ นะครับ คนไข้แค่วางมือจริงๆแค่นี้ก็หลุดแล้วนะ แค่นี้แค่บิดตัวก็หลุดแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิป จัดกระดูกด้วยตัวเองง่ายๆเราไปทำเองที่บ้านนะครับแบบนี้ก็หลุดแล้ว แล้วก็เราใช้มืออีกข้างนึงจับมือคนไข้แขนข้างนี้หมุนให้ลำตัวมันหมุนมาข้างหน้า อ่ะแค่นั้นปล่อยแขนลงครับมือหนุนไว้ แค่นี้นะครับเราออกแรงเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดที่ตึงที่สุดละลองมาดูใกล้ๆนะ อ่ะแล้วก็ทิ้งคนไข้มาข้างหน้าในลักษณะนี้หายใจ ถอนหายใจแล้วผ่อน แค่นี้ก็หลุดแล้วนะครับอ่ะถ้าจะออกแรงให้เยอะขึ้นนะหายใจเข้าหายใจออกผ่อน ในลักษณะนี้นะครับก็หลุดแล้ว นะครับอ่ะ ประมาณนี้สำหรับการจัดกระดูกสันหลังในคนไข้ที่มีอาการปวด หลังร้าวลงขานะครับมันก็เป็นเทคนิคที่หลายๆวิชาชีพเขาก็จะเอามาใช้กันนะครับของกายภาพก็เป็นเทคนิคนึงเราจะจัดการกับคนที่มีปัญหาฟังก์ชันของหลังที่ผิดปกติไปนะครับก็ตอบคำถามสำหรับคนที่สงสัยมานะครับโอเคไหมมีคำถามไหมครับ
เดี๋ยวค่อยไล่ตอบนะคำถามเยอะมาก
เยอะมากนะก็ประมาณนี้ครับคือเนี่ยตอนนี้ดีขึ้นแล้ว หลายๆท่านจะสงสัยว่าผมทำไมมายืนตรงนี้นี่คือสดๆเลยนะเทียบกับวันแรกที่ปวดมากๆตอนนี้คือเริ่มดีขึ้นแล้วตอนเดี๋ยวสักพักนึงให้เทรนให้ร่างกายแข็งแรงกว่านี้ก่อนเราจะกลับไปออกกำลังกายไปจัดกับคนไข้กันนะ วิธีการสรุปนะก็คือการจัดกระดูกกับคนไข้เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมถ้าเราทำในส่วนผสมที่ดีเช่น เราทำด้วยออกกำลังกายด้วยแล้วเราให้นักกายภาพเขาช่วยด้วยนะครับรวมไปถึงการรักษาต่างๆมากมายเนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตเราดีก็ทำไปเลยครับยาเราจะทานก็ทานได้ไม่เป็นไรนะครับขอให้มันดีที่สุดแล้วก็สิ่งสำคัญคือสภาพจิตใจเราต้องตั้งใจแล้วเราก็แบบว่า พยายาม ยังไงอะ อยากจะหายอะแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองแต่ถ้าใครบอกว่าอยากหายนะแต่เรายังทำแบบเดิมทำงานยกของแล้วก็ไม่เคยที่จะมาออกกำลังกายดูแล สุขภาพหลังสุขภาพร่างกายของเราเลยมันก็จะไม่หายครับ ใครอยากให้เราทำคอนเทนต์เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวผมจะมาตามอ่านนะครับส่วนถ้าใครที่มีคำถามมีข้อสงสัย inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ของเราเนาะบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับหรือว่า Line แอดของเรานะ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับลองทักเข้ามาแล้วก็พิมพ์ว่าปรึกษามันจะมี list ให้เราสามารถจะใส่ข้อมูลให้เรานะครับเราจะได้ประมาณค่าได้คร่าวๆแต่ว่าถ้าใครไม่ได้อยากจะถามขนาดนั้น ขอเป็นคลิปเรามีคลิปลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยสามารถเอาไปศึกษาได้นะครับทำไว้เยอะมากเลยแต่ว่าใช้เวลานิดนึงในการศึกษานะ ใจเย็นทุกอย่างถ้าเราไม่มีความรู้ให้หายยากนะแต่ว่าถ้าเรามีความรู้เราจะต่อไปปวดอีกเราก็จะได้ดูแลตัวเองเป็นนะครับฝากไปด้วย
คลินิกอยู่ที่
คลินิกอยู่ที่จังหวัดอุบลครับสามารถจองคิวได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 เรามีทีมนักกายภาพบำบัดที่รักษาคล้ายๆแบบนี้แหละในการช่วยนะครับรวมถึงสอนออกกำลังกายที่ถูกต้องเหมาะสมกับแต่ละคนนะอันนั้นก็สำคัญจริงๆผมดีขึ้นเนี่ยก็ด้วยหลายๆอย่างผมไม่ได้บอกว่ายาหรือไม่ได้บอกว่าผมพักหรือบอกทำทุกอย่างเลยครับเพื่อจะให้มันดีขึ้นอันนี้คือเราต้องทำเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันไลฟ์หน้านะครับ รักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับ สวัสดีครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆ อย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับ หรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.